ช่วงนี้ก็หาเวลาว่างมาทำต้นไม้ไม่ค่อยได้เลยนะครับ หลังจากที่ปล่อยทิ้งไม้โทรมไว้นานนะครับ ชุดนี้ก็ทำการยกตุ้ม จบแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหา <laughs> ไม่มีที่วางนะครับ แน่นเลยทีนี้นะครับ ที่วางเต็มนะครับ ต้นไม้ก็นอนรอปลูกอยู่อีกประมาณ 30-40 ต้นนะครับ ไม่มีที่วางเลยตอนนี้นะครับ สำหรับชุดนี้ก็นะครับ แอดมินก็ทำการยกตุ้มขึ้นนะครับ ดินเก่าแบบแน่นนะครับ ดินเก่าแน่นมากแล้วก็เสื่อมไปหมดแล้วนะครับ แข็งนะครับ รากเดินไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการยกตุ้มขึ้นมานะครับ รอให้เขารากเดินเต็มที่ก่อนนะครับ สัก2เดือนนะครับ ให้รากเขาอยู่ก่อน รับแดดนะครับ รากเขียวนะครับ ข้างล่างก็ ให้เขาหากินได้นะครับ แตกใบแตกพุ่มดีๆ แล้วก็ ค่อยทำการแต่งรากอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับดินข้างล่างนะครับ ดินที่แอดมินใช้ก็เป็นดินเก่านะครับ ข้างล่าง นะครับ ใช้ มะพร้าวสับเล็กนะครับ รองนะครับ รอบนี้ไปหามะพร้าวสับได้นะครับ ค่อนข้างดีนิดนึงได้มะพร้าวสับเล็กมานะครับ มะพร้าวสับ รองพื้นแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้ปุ๋ยคอกนะครับ ประมาณ นะครับ ใส่ไปเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ดินเก่านะครับ ดินเก่าผสมกับแกลบดิบนะครับ ปิดหน้า ทับปุ๋ยคอกไว้นะครับ ไม่ให้รากเขาโดนปุ๋ยคอกโดยตรงนะครับ ก็ไม่แนะนำให้มือใหม่ทำนะครับ มีโอกาสน็อกปุ๋ยได้นะครับ แต่ของผมมีเยอะนะครับ น็อกไป 2-3 ต้นก็โยนทิ้งแค่นั้นแหละนะครับสำหรับท่านที่มีต้นเดียวไม่ควรไปทำนะครับ ผมก็ทำบ่อยแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสน็อกปุ๋ยอยู่นะครับ แต่ว่า นะครับก็ทำแบบขี้เกียจหน่อยนะครับ ก็รออีกสัก2เดือนนะครับ รอ2เดือนก็ทำการแต่งรากให้เขาดูสะอาดขึ้นนะครับ ดินรอบนี้แบบยาวเลยนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณ